ปลากะรังจิ๋วสีทอง ชื่อพื้นเมือง ปลากะรังจิ๋วสีทอง ชื่อวิทยาศาสตร์ ซูแดนไทอัส อความิพินิส ชื่อวงศ์ เซอรานิเดอี ชื่อภาษาอังกฤษ Lyretail Basslet ลักษณะทั่วไปของปลากะรังจิ๋วสีทอง ปลากะรังจิ๋วสีทอง สำหรับกลุ่มปลาจำพวกนี้เป็นปลาที่มีสีสันสวยงาม โดยเฉพาะโทนชมพู แดง ส้ม หรือเหลือง จะพบบริเวณแนวปะการังตอนนอกที่เปิดรับกระแสน้ำ หรือบริเวณผาหิน และตอนบนของกองหินใต้น้ำ ปลาตัวผู้และปลาตัวเมียมีรูปแบบของสีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ทั้งปลากะรังและปลากะรังจิ๋วสามารถเปลี่ยนเพศจากเพศเมียเป็นเพศผู้ได้ พบได้ตามแนวปะการังในน่านน้ำไทยไม่น้อยกว่า 40 ชนิด มีรูปร่างคล้ายปลาการ์ตูน มีครีบหลังต่อเนื่องกัน ครีบหางเว้าตื้น เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวตื้น ครีบอกเล็ก ครีบตัวมีสีแดงหรือสีชมพู มีแถบสีแดงพาดตั้งแต่ปลายปากผ่านตาถึงข้างแก้ม ครีบมีขลิบสีฟ้า และครีบอกมีแต้มสีแดง เป็นปลาที่มีความแตกต่างระหว่างเพศสูง โดยตัวผู้ที่ครีบหลังตอนหน้ามีก้านครีบยาวเป็นเส้น มีความยาวโดยเฉลี่ยประมาณ 8 เซนติเมตร โดยจะมีพฤติกรรมที่อาศัยอยู่กันเป็นฝูง มีตัวผู้เป็นจ่าฝูงและมีตัวเมียนับร้อย